นี่นะคะปลาสลิดของเรานะคะ พอเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วนะคะเลยให้เขาไม่แข็งแล้วนะคะ แล้วก็มาแกะนี่ค่ะพลาสติกที่เราห่อเขาไว้เนี่ยค่ะอ๋อเขาจะไม่เปียกนะคะ เนื้อข้างในเห็นไหมแห้งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราห่อพลาสติกไงคะทำให้น้ำแข็งไม่สามารถเข้ามาข้างในเขาได้ กลิ่นก็เหมือนเดิมเหมือนตอนซื้อมาเลยนะคะ อันนี้อย่างนี้เลยนะคะ เก็บได้เป็นโอ้โหไม่รู้กี่เดือนนะคะ เก็บไปเลย ทำไมเราถึงห่อพลาสติกเขานะคะ เพราะว่าไม่ให้ไอหรือว่าน้ำของน้ำแข็งไปเกาะเนื้อเขานะคะ ไม่งั้นเขาจะเสียนี่เขายังแห้งเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้โดนน้ำไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราจะทอดแล้ว นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราแกะแล้วนะคะ ก่อนที่ป้าเพชรซี่จะเอาปลาสลิดของเราไปทอดนะคะ เราจะทำยำปลาสลิดนะคะ ป้าจะหั่นเขาก่อนนะคะบางๆหน่อย เวลาแกะจะได้แกะง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปเลย อุ้ยไข่นี่ยำไปด้วยเลยนะคะ นี่ เราต้องแกะเนื้อเขาที่หลังนะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวปลาสลิดของเราก็จะไหม้นะคะ นี่ค่ะ ทอดไปเลย พอทอดเสร็จนะคะ พอเรารอให้เขาไม่ร้อนแล้วนะคะ เราก็มาแกะแต่เนื้อเขานะคะ ปลาสลิดเราเนี่ยค่ะ นี่แกะแต่เนื้อเอา เราไม่เอาก้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอเราบ้างๆอย่างนี้ค่ะ ก็จะแกะง่าย กระดูกก็อยู่ข้างในนะคะ จะแกะง่ายดีค่ะ โอ้นี่ก็ยังร้อนอยู่นะคะเนี่ย ร้อนนานจัง ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ ของยำปลาสลิดกรอบของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะปลาสลิดของเรานะคะ ปลาแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อุ้ยนี่ค่ะ ขอนำเสนอเลยนะคะ ไข่เขาช่าง น่าจะหยิบเข้าปากเต็มปากเต็มคำดีเลยนะคะ ก็นี่นะคะหอมแดงนะคะเม็ดมะม่วงนะคะ ก็เห็นเราทอดไปแล้วทอดใหม่ๆเลยนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใบขึ้นช่ายนะคะ เด็ดเรียบร้อยแล้วมะนาวนะคะพริกซอยใครจะขูดก็ได้นะคะพริกขี้หนูนะคะ หรือว่าใช้พริกที่เรามีในบ้านนั่นแหละค่ะ แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลธรรมดาก็ได้นะคะนี่ค่ะทีนี้เราก็มาทำการผสมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะป้าพิซี่ก็ จัดเลยนะคะพริก <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะพริกก่อนเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ จะตามด้วยน้ำปลานะคะ เพื่อไปละลายให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ พวกนี้เขาไม่เละง่ายไม่เป็นไรค่ะ ใส่น้ำตาลเพิ่ม น้ำปลาไม่น่าจะพอ บีบมะนาวก่อน แล้วก็มะนาวนะคะ คือเราไม่อยากจะยำให้น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาเวลาโดนน้ำแล้วก็จะแฉะนะคะ ก็เลยต้องแห้งๆนิดนึง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ป้าก็ขอชิมรสก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไรปรุงเพิ่มเลยนะคะ ใส่มะนาวเพิ่มอีกนิดดีกว่า เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อย่าไปปรุงเค็มเกินนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ ปลาสลิดของเราเขา มีรสนัวอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ป้าก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ใส่นะคะ ป้าเพชรซี่ใส่นิดนึงนะคะ ชอบใส่ไปเลย นี่ค่ะ คนให้เข้ากับน้ำยำของเราเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ตามด้วยนี่นะคะ เนื้อปลาสลิดของเรานะคะ ใส่ไปเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เยอะนะคะเนี่ย ขนาดปลาสลิดแค่2ตัวนะคะ พอมาใส่เครื่องยำมีมะเขือหน่อยเยอะเลยนะคะ ปลาสลิดเนี่ยอย่าไป น้ำยำอย่าไปปรุงเค็มนะคะ เพราะเนื้อปลาสลิดเนี่ยเขามีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ปลาแดดเดียวนี่เขาเค็มอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ชิมรสชาติอีกรอบสิ โอเคแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ก็ตามด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใส่ไปเลยนะคะ ตามชอบเลย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วทีนี้ก็ตามด้วย ขึ้นช่ายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ยำปลาสลิดของเรากินกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ นี่ไข่เจียวค่ะลุงคริสขอไข่เจียวด้วย มียำไข่เค็มให้ลุงคริสด้วยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
สวัสดีวันสงกรานต์
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Good luck.
แล้วก็เรื่องร้ายๆก็ขอให้ผ่านไปนะคะโรคระบาดก็ขอให้หายทุกวันทุกวันเนาะโควิดก็ขอให้โกเว กับวันสงกรานต์ของเรานะคะ
Yes. Yes.
สงกรานต์ปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ
Enjoy good party, and No, cannot make a party.
ใช่ค่ะ
But all the best for next year.
ใช่ ปีหน้าเราได้เล่นแน่นอนนะคะ แต่ปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการปะแป้งกันนะคะ เดี๋ยวขอให้กินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีtake the powder นะคะ และมีเซอร์ไพรส์ลุงคริสนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาชิมอาหารของเราก่อนนะคะ
But eat first?
Eat first นะคะ
No, okay.
ก็ยำปลาสลิดเรียบร้อยแล้ว ยำไข่เค็มป้าเคยทำให้ดูแล้ว แล้วก็ไข่เจียวเนาะ แล้วก็ข้าวต้ม เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ ไข่เจียวร้อนๆเลย ลุงคริส
Yes.
อร่อยมาก นี่อร่อยมาก อุ้ยไข่เจียวนี่ค่ะ ดู ฟูดีเหลือเกิน นี่
โอ้ไข่ไข่เค็ม
<laughs> ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม อันนี้น้ำปลา
Really?
นะ
Yeah. I think this is caramel sauce.
ไม่ใช่คาราเมล ไข่เค็ม
อร่อย Mm.
มองหน้าลุงคิดสำลักเลย โอ้ยขอโทษด้วยนะคะ นี่ อันนี้ไข่ปลาเอาไหม
What's that?
Egg fish
Fish egg. No.
คิดไม่เอานะอุ้ยวาสนาปากป้า
The fish have bones inside?
ใช่ ไม่มี เอาออกไปละ but you ก็ careful little bit ที่ถามว่ามีกระดูกไหมแกะออกไปแล้ว แต่ก็ โอเคไหม Have bone ไหม
Mm. No.
โอเค
It's good. Mm.
ดูคิดนานเหลือ เกิน
Don't taste like fish.
ที่บอกไม่เหมือนปลา
Mm.
ลูกลายวัด ไม่เหมือนปลาแล้วเหมือนอะไร
I don't know. Cannot say.
Crocodile เนื้อจระเข้ ไข่ ลุงคิดไม่กินไข่ปลานะครับ you ไม่ eat egg fish เนาะ
Oh, that's good taste.
Good taste ไหม
Mm-hmm.
ปกติลุงบอกลุงไม่กินนะคะ ป้าก็เลยยำไอ้นี่ให้ กลัวลุงไม่กินค่ะ
I only eat expensive caviar.
คิดบอกว่ากินเฉพาะไข่คาเวียร์เหรอ
But cheap, cheap fish egg I don't eat.
ไข่ปลาถูกๆไม่กิน
No.
You eat last time ไข่คาเวียร์ when
Last week.
Last week ตรงไหนยะ
Mm.
สองตัว
Oh, good.
สองตัวนะคะ แต่ว่าแบบว่าได้เยอะมากถ้วยเป็นถ้วยนะคะ นี่ไม่ใส่ถ้วยนะคะ ไม่ได้ใส่จานเลยเพราะเขาเยอะ สงกรานต์ปีนี้เงียบ <laughs> Stay home only อยู่บ้าน only
Yeah. When you go out at the motorbike, you see people play the Songkran in the road or not? No?
ปกติจะเจอไง
Mm.
Every year จะมี
Yeah.
ลุงคิดถามว่าตอนออกไปตลาดอะเจอคนเล่นสงกรานต์ไหม <laughs> Police take เลยนะ <laughs> ตำรวจจับเลยนะไปเล่นน่ะไม่ได้
Mm. Hmm.
Can play inside house
Yeah.
เล่นกันในบ้านกับครอบครัวได้ค่ะ
You want to do that? Inside the house?
ไม่รู้
<coughs> Oi.
เออเจอพริกเหรอ
Oi.
น้ำพริกซอยเอานั้นน่ะไม่ได้โขก you เคี่ยวออกได้ ไอ้ slice ไอ้ not ป๊อกป๊อกนะ you can take them go away
Yes.
อืม
Ui.
Simple
Spicy.
ตอนแรกคิดว่ายังไงลุงคิดก็ไม่กินนะคะ
Oi.
เดี๋ยวนี้แกกินเกือบเป็นเกือบทุกอย่าง ชอบ ก็กินมาพักหนึ่งละ ไม่น่าจะหิวมากแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะปะแป้งนะคะ ก็มาลุงคิด Happy สงกรานต์นะ <laughs> สงกรานต์นะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ สุขภาพเลเล เดินทางไปไหนก็ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะ <laughs> อ่ะ
<laughs>
Put me back เธอ
Okay.
<laughs>
Dear Patsy, wish you all the best for next year.
อื ม
Many, many video, many subscriber,
โอ้โห
<laughs> a lot of views,
เออ
and good health.
เออ thank you
Boop.
อ่าฮะ
Ow, burn in my eye.
โอ้ยแป้งเย็นไงฮะ มันเป็นแป้งเย็นอะโคไง
Yes.
โอเค eat enjoy อ๋ออยู่จะ
Oh.
<laughs> ห้ามล้างนะ
Oh.
เออ นะคะ เย็นน่ะ แป้งมันเย็นน่ะ
That's okay.
โอเค แป้งเย็น เดี๋ยวมันก็ก่อน Don't worry โอเคนะคะ
Okay.
กินกันต่อ
Oh, nice, cool. Oh.
อือฮึแป้งเย็น
What's that about? Why the people that they take powder with water in the face?
อ้าว ก็ make man can touch face woman ไง ลุงคิดบอกว่าทำไมจะต้องเอาแป้งมาป้ายหน้า เขาบอกว่า อ้าว ก็จะทำให้หนุ่มได้จับแก้มสาวเนาะ ไอ้ก็ don't know อ่ะ เออ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ เรื่องจริงอะไม่รู้ เรื่องจริงไม่รู้ ตอนท้ายจะมีเซอร์ไพรส์ลุงคริสนะคะแสบเหรอ พี่ไปล้างตาก่อนหนูไปแอบเอาไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาอีก มีนะอยู่วันมาโรยตรงนี้มะ
No, that's fine.
เอาตรงนี้ได้อร่อย เงียบๆค่ะ ปีใหม่ไทย Happy New Year Thailand บัตรเนาะ Quiet
Look like every other day. Really.
เนาะมันดูแบบเนาะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เกิดมาเห็นสงกรานต์ไม่ได้เล่นแบบนี้
Yeah. Yeah.
ปกติจะต้องออกไปกินข้าว normal people จะต้อง go eat out ไง with family เนาะไปกินข้าวกับครอบครัว
Yes.
แต่ปีนี้ไม่ได้เศร้าๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะในเมื่อมีโรคระบาดเนาะออกไปก็เป็นอันตรายติดมายากอีกเอาหมดเลยไข่
Mm-hmm.
โอเคนะคะลุงคริสก็ข้าวต้มจะหมดถ้วยแล้วนะคะก็มีเซอร์ไพรส์ให้ลุงนิดหน่อยนะคะทำไมเราถึงไม่เซอร์ไพรส์ตอนแรกนะคะ
Surprise.
Yes, have surprise for you, yes.
For me.
<laughs> มองใหญ่ สงกรานต์โซดาตกใจเนี่ย สงกรานต์ไง
<laughs>
โซดาตกใจเลยเหรอลูกคิดตกใจ ไงสงกรานต์ไง
Happy Songkran to you too.
เต้น เต้นเป็นกบเลยนะลุง
<laughs> All right.
ก็บอกแล้วมีสบายไง
Okay.
ทำไมแม่นั่นตอนแรกเดี๋ยวเวลาลุงกินมันจะนั่งนั่นนะอันนี้จะท้ายแล้วนะคะ ก็เลยสาดกันได้นะคะ
<laughs> Oh my god.
โซดาย้ายมานี่เลย โอ้ทีนี้งานป้าเช็ดบ้านเลยนะทีเนี้ยค่ะ ค่ะก็นะคะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์กันนะคะ แล้วก็วันนี้เรามากินปลากันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ <laughs> โอ้ยแล้วน้ำมันเย็นน่ะโอ้ย หามันเย็น มันน้ำมันเย็น ก็นะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Happy Songkran.
บ๊ายบา ย Happy สงกรานต์ค่ะ
Tomorrow. Thank you for watching.
น้ำเย็นนะ แม่ มันเย็น โอ้ย